แต่บ่มีหม่องอาศัยก็อยากเฉาอยู่คือเฉาได้ตอนนี้ แต่ว่าก็จับดอกอยู่เพราะมันเคยเป็นกินมาหลายปีแล้วเด้ เป็น3 ปี4 ปีแต่ว่าปีกายเห็นปะ เห็นปะ ปงดีอยู่ยังวะ ปวดต้นนึงอันนี้ยาวเลยตัวนี้ พี่น้องเบิ่งดูดอก เริ่มสีดี ประมาณนี้แหละจ้ะบรรยากาศโดยรวม ค่ะขอบคุณที่รับชม เราเกิดตั้งแต่ตรงอย่าง ข้าวอย่างไปเขาจังไรกันตอนนี้ วันนี้ปัญหาว่าคนวันนี้มาถางป่าออก แต่ว่าเขาก็อยากเกิดดี เห็นปะ เริ่มเกิดลายแล้ว เห็นปะ นี่แต่หยอดเลยเด้นี่ มาปรุงดิตอนหนาวๆมาปรุงดิ พอหอนมา ก็เริ่มมาปรุง เริ่มปรุงหลายแล้ว นี่แหละบรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้พันใบเหลียง แต่ว่าอยู่อันยอดก็งามมันดกดี ถ้ามาเบิ่งอันนี้อันต่ำๆนี่ ดีอยู่ โอ้เก็บมืออื่นบ่พอดีอยู่บ่ฮะ วันนี้อยากสั่นไปอยู่ พี่น้องหลายแล้วดิ เริ่มโป่งคักเลย อันนี้พันใบเหลียง แต่ว่าอยู่อันยอดก็งามมันดกดี ถ้ามาเบิ่งอันนี้อันต่ำๆนี่ อื่นก็สิเก็บ เดี๋ยวนี้มันซุ่มตันกับสันเนาะอันนี้ยาวอันนี้ยาว อันนี้ก็สิพอ เราเกิดตั้งแต่ตรงอย่าง ข้าวอย่างไปเขาจังไรกันโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ยาวเหรอ ตะเสาเลยมื้อนี้ ออกมาสวนตะเสา ตรงนี้สิว่าเป็น ตรงบ้านสวนได้คนละ ตะเสาเลยมื้อนี้ ออกมาสวนตะเสา ตรงนี้สิว่าเป็น ตรงบ้านสวนได้คนละแต่ว่าบ่ให้พ่อเก็บดอก นี่บ่ให้พ่อเก็บไปได้ ตรงว่ามันยากกว่านี้จักหน่อยกัน เพราะว่าหัวตะมาโปงตอนมันห่อนนี่ไหม มองเลยคนละมุม คัดกันมาอีกจ้ะ ตัวนี้กับป้าผักหวานด้วยกัน แต่ผักหวานนี่คือต้นบ่ยันยังไง รีบตัวเถอะแต่ว่าอันนี้มันก็อันนั้นแล้วล่ะ อันเขี้ยมันตั้งแต่มันก็ขาดแล้วล่ะ ดู นะ หลาย เขาก็เลยเท่านี้ไงเกิดดีให้กันมันว่าปงเริ่มปงงานแล้ว แล้วปูดองก็สิเก็บไป ให้ย่ายเกียงอยู่ แต่เช้าเลยมื้อนี้ ออกมาสวนแต่เช้า ตรงนี้สิบ่แม่นอัน ตรงบ้านสวนเด้ คนละมา พี่น้องเบิ่งดูดอกมัน เริ่มสิแห้งอยู่ มื้อนี้จะเอาอัน นี่มาถางป่าออก เพราะมันยังไงอยู่ เริ่มก็หกเนาะ ยังเวลามาเก็บผักหวานมันจะได้เก็บมันเนาะ ตอนหนาวๆ บ่ป่งเด้ พอฮ้อนมาก็เริ่มมาป่ง เริ่มป่งหลายแล้ว นี่แหละบรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละ โอ้ย สิรอแต่เก็บพร้อมกัน สิมายาวก่อนเขา เขากดบอกให้จังได๋ แล้วอีกจักสองมื้อสามมื้อ มันขึ้นทางงานนั่นก็สิมื้อ <laughs> เราเกิดนำกันกับหยัง <laughs> ถ้าหยังเอาไปเขาจังหน่อยกัน เห็นนั่นแล้วเด้ ต้นนี้ปีกาย ปีกายแต่ในมันเป็นพัน แต่ว่าปีนี้นี่บ่ดีใจเลย บ่ดีใจนำหยังว่าติ <laughs> เลยตัวเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็อันนั้นแล้วล่ะ อันเขี้ยมันตั้งแต่มันก็ขาดแล้วล่ะ ดูนะ เริ่มเกิดลายแล้ว เห็นปะ มีแต่หยอดเลยเด้นี่ มาปรุงดีดี ประมาณนี้แหละจ้ะ บรรยากาศโดยรวม ค่ะ ขอบคุณที่รับชม มองเลย คนละมุม คัดกันมาอีกแล้วจ้ะ ตัวนี้กับป่าผักหวานคือกัน แต่ผักหวานนี่คือต้นบ่ทันได้ใหญ่ <laughs> เราเกิดนำกันกับหยัง <laughs> ถ้าหยังเอาไปเขาจังหน่อยกัน แห้งอยู่ มื้อนี้จะเอาอัน นี่มาถางป่าออก เพราะมันยังไงอยู่ เริ่มก็หกเนาะ ยังเวลามาเก็บผักหวานมันจะได้เก็บมันเนาะ แต่ว่าบ่ให้พ่อเก็บดอก นี่ บ่ให้พ่อเก็บไปได้ ต้องว่ามันยาวกว่านี้จักหน่อยกัน เพราะว่าหัวแต่ว่าโป่งตอนมันฮ้อนนี่แหม ดีอยู่ โอ้ เก็บมื้ออื่นสิบ่พอดีอยู่บ่ฮะ วันนี้อยากสั่นไปอยู่ พี่น้องหลายแล้วเด้ เริ่มโป่งคักเลย เริ่มเกิดหลายแล้ว เห็นปะ มีแต่หยอดเลยเด้นี่ มาโป่งดิ แล้วตำนี่ก็เกิดดีคัก นี่ อื่นก็สิเก็บ เดี๋ยวนี้มันซุ่มสั่นกับสั่นเนาะ อันนี้ยาว อันนี้ยาว ปะ อันนี้ก็สิพอมองเลย คนละมุม คัดกันมาอีกแล้วจ้ะ ตัวนี้กับป่าผักหวานคือกัน แต่ผักหวานนี่คือต้นบ่ทันได้ใหญ่ โอ้ย สิรอแต่เก็บพร้อมกัน สิมายาวก่อนเขา เขากดบอกให้จังได๋ แล้วอีกจักสองมื้อสามมื้อ มันขึ้นทางงานนั่นก็สิมื้อ อันนั้นคือมันห้างมดแดง คือนำกันเลยเด้ แต่อันบ่พี่น้องว่า ถ้าเราเบิ่งต้นต่ำๆ ต้นมันต่ำ <laughs> เลยตัวเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็อันนั้นแล้วล่ะ อันเขี้ยมันตั้งแต่มันก็ขาดแล้วล่ะ ดูนะ อันนี้พันใบเหลียง แต่ว่าอยู่อันยอดก็งามดกดี นี่ถ้ามาเบิ่งอันนี้อันต่ำๆนี่ นี่ต้นตะขม ต้นตะขมปวกกิน ตายเพราะว่าเขามักอาศัยไหมเขามักอาศัยเขาอยู่ไหม โอ้ยสิรอแต่เก็บพร้อมกันสิมายาวก่อนเขากดบอกให้จังเลย แล้วอีกจัก2 มื้อ 3 มื้อ มันซุ่ม ทางงานนั่นก็สิมื้อแต่ว่าบ่ให้พ่อเก็บดอก นี่บ่ให้พ่อเก็บไปได้ ต้องว่ามันยากกว่านี้จักหน่อยกัน เพราะว่าหัวตะมาโปงตอนมันห่อนนี่ไหม ตอนหนาวๆบ่โปงดิ พอห่อนมา ก็เริ่มมาโปง เริ่มโปงหลายแล้ว นี่แหละบรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละ อันนั้นคือมันห้างมดแดงคือน้ำกันเลยเด้ สอนบ่พี่น้องว่า ถ้ามาบนต้นต่ำๆ ต้นมันต่ำ แต่บ่มีของอาศัยก็อยากเฉาอยู่คือเฉาได้ตอนนี้ แต่ว่าก็จับดอกอยู่เพราะมันเคยเป็นกินมาหลายปีแล้วเด้ เป็น3 ปี 4 ปีแต่ว่าปีกายนั่นแล้วเด้ ต้นนี้ปีกาย ปีกายกันไหนมันเป็นพัน แต่ว่าปีนี้นี่บ่ดีใจเลยบ่ดีใจน้ำหยังว่าติมันก็ออกเลยเด้ อันนี้แต่เช้าเลยนี่ ออกมาแต่เช้า ให้ปดอกออกมาสวนแต่เช้า ได้เอาบรรยากาศอัน นี้มาให้พี่น้องอันนั้นคือมันห้างมดแดงคือน้ำกันเลยเด้ สอนบ่พี่น้องว่า ถ้ามาบนต้นต่ำๆ ต้นมันต่ำตายแล้วเด้ เหงาหน่อยๆนี่เนี่ยเต็มแล้วเด้ โอ้ยสิรอแต่เก็บพร้อมกันสิมายาวก่อนเขากดบอกให้จังเลย แล้วอีกจัก2 มื้อ 3 มื้อ มันซุ่ม ทางงานนั่นก็สิมื้อนั่นแล้วเด้ ต้นนี้ปีกาย ปีกายกันไหนมันเป็นพัน แต่ว่าปีนี้นี่บ่ดีใจเลยบ่ดีใจน้ำหยังว่าติ แล้วตำนี่ก็เกิดดีครับ นี่ ตายแล้วเด้ เหงาหน่อยๆนี่เนี่ยเต็มแล้วเด้ โอ้ยสิรอแต่เก็บพร้อมกันสิมายาวก่อนเขากดบอกให้จังเลย แล้วอีกจัก2 มื้อ 3 มื้อ มันซุ่ม ทางงานนั่นก็สิมื้อแล้วตำนี่ก็เกิดดีครับ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ยาวเหรอ พี่น้องเบิ่งดูดอกมัน เริ่มสิอันนั้นคือมันห้างมดแดงคือน้ำกันเลยเด้ สอนบ่พี่น้องว่า ถ้ามาบนต้นต่ำๆ ต้นมันต่ำหมองเลยคนละมุม ถัดกันมาอีกจ้ะ ตัวนี้ก็ป่าผักหวานคือกัน แต่ผักหวานนี่คือต้นบ่ทันได้ใหญ่ มันก็ออกแล้วเด้ อันนี้แต่เช้าเลยเด้นี่ ออกมาแต่เช้า แม่ปูดองออกมาสวนแต่เช้า ได้เอาบรรยากาศอัน นี้มาให้พี่น้อง แต่เช้าเลยมื้อนี้ ออกมาสวนแต่เช้า ตรงนี้สิว่าเป็นอัน ตรงบ้านสวนเด้ คนละเบิ่ง อันนี้พันธุ์ใบเหลียง แต่ว่าอยู่อันยอดก็งามดกดี นี่ ถ้ามาเบิ่งอันนี้ อันต่ำๆนี่ เห็นปะ เห็นปะ ป่งดีอยู่ยังวะ พุ้นน่ะต้นนึง อุ๊ย อันนี้ยาวตัวนี้ ตอนหนาวๆบ่ป่งเด้ พอฮ้อนมา ก็เริ่มมาป่ง เริ่มป่งหลายแล้ว นี่แหละบรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละ หลาย นี่ เขาก็เลยทำยังไง เกิดดีคือกัน มันมาป่ง เริ่มป่งงานแล้ว แม่ปูดองก็สิเก็บไปให้ยายแกงอยู่ พอมันต้นมันใหญ่เป็นหยังวะติ กะปลูกก่อนต้นพวกนั้นเด้ ตรงนี้มันสิดินบ่ดี คืออยู่สวนเกษตรแม่ปูดองเด้ เขาก็เลยบ่ทันได้เกิด แต่บ่มีหม่องอาศัยก็อยากเฉาอยู่ คือเฉาได้ตอนนี้